หมอหัวใจโทรมา ต้องให้หมอรักษาแล้วล่ะ ไปเที่ยวซิดนีย์มา ลูกๆ happy พ่อแม่ก็เลย happy ค่ะ แล้วไม่มี return นะคะ ซีรีส์เรื่องพูดแล้วของมันขึ้น ไม่ใช่เจนค่ะ เป็นอีกคนนึง หลังจากนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณไปพูดถึงเป้ยไม่ดีนะคะ เรื่องมันจะไม่จบแค่นี้ คือคุณจะติดต่อนักแสดงคนไหนไม่ว่าเลย แต่คุณอย่ามาใส่ร้ายเป้ย เป้ยไม่ชอบ ความแย่คือเป้ยไม่ได้เรียกค่าตัวเลย ใจเป้ยอะเป้ยให้เจน ถือว่าเราช่วยเสียความรู้สึก แล้วก็กรุณาอย่าไปพูดถึงเป้ยเสียเสียหายหายนะคะ ช่วยหุบปากด้วย
ทำเอาดาราสาวเป้ย ปานวาด เหมมณีถึงกับของขึ้น ยืนตัวสั่นน้ำตาคลอเบ้า เมื่อทราบว่าถูกหนึ่งในผู้จัดซีรีส์ “ตถตา” ดิสเครดิต ด้วยคำพูดด้อยค่าและไม่ให้เกียรติ ทำให้เสียความรู้สึก เพราะทำงานในวงการมา ยี่สิบ ปี ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนทั้งนี้สาวเป้ยได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ ขณะมาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Reducose E G ณ เซนต์โทเปส ถนนราชพฤกษ์ ว่าถอนตัวจากซีรีส์ “ตถตา I AM WHAT I AM” ของผู้จัดเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ และเพชร อิทธิ ชวลิตธำรงแล้ว หลังถูกเพิ่มฉากเลิฟซีนกลางคัน แถมยังโดนหนึ่งในทีมผู้บริหารพูดถึงในทางไม่ดีด้วยโดยหลังให้สัมภาษณ์จบ สาวเป้ยถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เดินออกไปร้องไห้ โดยมีเอ ศุภชัย ศรีวิจิตร ทั้งกอดและปลอบพร้อมเช็ดน้ำตาให้อีกด้วย
ปกติใช้ชีวิตปกติค่ะ
อ่ะล่าสุด
ให้มองกล้องใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ ใช่ค่ะ มีมีปกติค่ะ ใช้ชีวิตปกติ
เมื่อกี้หมอหัวใจโทรมาว่าเป็นไงบ้าง
หมอหัวใจโทรมา
อ่าหัวใจเราเป็นไงบ้าง
ต้องให้หมอรักษาแล้วล่ะ
โอ้ ทำไมช้ำอกช้ำใจหรือยังไง
ไม่มีเราเล่นเราเล่นก็เห็นตบมาก็เลยตบกลับ ไม่มีอะไรค่ะ
ไปทริป
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ไปเที่ยวซิดนีย์มา ก็ปกติมันปกติที่ทริปอื่นๆนั่นแหละ ไม่มีอะไรพิเศษค่ะ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่โปรดเขาอยากไปอยู่แล้ว เป็นเมืองที่โปรดเขาอยากไปอยู่แล้วอะค่ะ คุณพ่อเขาก็เลยจัด พาไปโปรดก็ happy ค่ะ เด็กๆ happy พ่อแม่ก็เลย happy ค่ะเอาจริงๆส่วนตัวก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ คือไม่เคยคิดเหมือนกันว่าว่าว่าจะทำได้ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เมื่อก่อนอะเคยเห็นครอบครัวอื่นๆ ที่แบบเขาแบบเหมือนไปเที่ยวด้วยกันหรือว่ายังอยู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ย ก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยทำได้ด้วยหรอ แต่พอมาถึงวันวันหนึ่งจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหาแล้วเหมือนจะต้องเดินต่อไปข้างหน้า มันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แล้วเป้ยว่ามันมีแต่เรื่องที่ดีๆด้วยซ้ำถ้าเกิดเราลดความ ความอะไรที่มันขุ่นหมองในใจเราได้อะ มันเหมือนมันให้อภัยไปแล้ว แล้วมันมองข้ามแล้ว แล้วก็มันเปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วว่าเป้ยเชื่อว่าใครๆหลายๆคนก็ทำได้เหมือนกัน มันโตๆกันแล้วอะค่ะ แล้วระยะเวลาพอมันอยู่ด้วยกันนานๆอะ ความสัมพันธ์อะ มันมันมันมีค่ามากกว่าการที่เราจะต้องมานั่งทะเลาะกันตลอดเวลาหรือมานั่งคิดว่าเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับเรานะ เราต้องโกรธนะ เราต้องแค้นนะไม่ใช่แล้วอะค่ะ
สบายใจ
พอมีลูกแล้วมันดีกว่า โอ้ยหยอกตลอดหยอกจิกกัดเขาก็รู้เขาก็รู้ว่าเบาหน่อยเป้ยเบาได้เบา ก็หยอกแรงก็ก็แต่ละแต่ละอย่างก็จึ๊กจึ๊กทั้งนั้นนะ
<laughs>
คือคือก็รู้ใช่ป่ะว่าเราก็ไม่ได้ธรรมดา
เราก็ไม่เบา
เออเราไม่ธรรมดา
เราคบกันมาสิบสองปีอะ
ค่ะ
มันเหมือนมันมันนอกจากสามีภรรยาแล้วมันมีความเป็นเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และโดยนิสัยตัวส่วนตัวเป้ยอะเป้ยเป็นคนชอบขี้แกล้งอยู่แล้ว ชอบหยอกอยู่แล้ว แต่ถึงแม้ว่าสถานะจะเปลี่ยนแล้วอะเราก็ยังมีความรู้สึกแบบ เอ็นดูและอยากแกล้งเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมากมายค่ะแล้วไม่มี
กลับมาถ่ายกลับ
return นะคะ
ไม่ไม่ไม่
เอ้ย ยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ยังไม่ได้ถาม
ไม่
นี่ก็ตอบ
ไม่มีค่ะเห็น
เออ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าหยอกกันไปหยอกกันมาเดี๋ยวจะ
เออ เออ
return หรือเปล่า
อันนี้ทำหน้าที่พ่อแม่
ไม่มีไม่มีแล้วค่ะ
อันนี้คือกลับมาถ่ายซีรีส์แล้ว
เออ
อะไรนะทีละ
กลับมาถ่ายซีรีส์แล้วใช่ไหมคะ
ซีรีส์ซีรีส์เรา
ทีเรื่องอ๋อ
ที่เพิ่งบวงสรวงไปล่าสุดแม่มันมันเป็นยังไงพูดสิ
ไม่มีอะไรหรอ
พูดแล้วของมันขึ้น น่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วค่ะน่าจะไม่ได้ไม่ได้
ทำไมมีคำว่าของขึ้น เกิดอะไรขึ้นแม่
อันนี้ซีเรียสแล้วเนาะไม่เล่นแล้วนะ <laughs> คือมันมีการเพิ่มบทอะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นไปตามที่คุยกันตอนแรกอะค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่เจรจาเนี่ย มันมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่โอเค
ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจแล้วรู้สึกแบบแย่
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะ ไม่ได้คือเราเราอยู่วงการมาแบบ ยี่สิบปีอะ เราไม่เคยเจออะไรแบบ เราเชื่อว่าเวลาเราทำงานอะไรแต่ละครั้งอะ เราตั้งใจมากๆค่ะแล้วก็เราก็เต็มที่มากๆเวลานักแสดงสักคนหนึ่งอะ จะรับเล่นอะไรสักอย่างหรือว่า ทางค่ายติดต่ออะไรมาสักอย่างจะต้องมีการบอก detail รายละเอียดงานว่าคุณจะต้อง ถ่ายแบบนั้นถ่ายแบบนี้แล้วนักแสดงคนนี้โอเคหรือเปล่า อันนี้คือคือคือมีการเพิ่มเข้ามาตอนหลัง แล้วมันเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่า
รับไม่ได้
มันไม่โอเค
มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแรก
มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแรกอะค่ะ คือจริงๆอะมันสามารถปรับอะไรกันได้คุยพูดคุยกันได้เนาะ แต่มันมีคำพูดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกแบบ ไม่ให้เกียรติเรา
อันนี้
มันมันลดทอนความเป็นพี่เป้ยหรือว่าความเป็นนักแสดงของเรา
มันมันเขาเหมือนเขาด้อยค่าในความรู้สึกของเราอะ
ค่ะ
เขาเหมือนคือเราเราเราทำงานมาขนาดนี้ความรับผิดชอบอะ เราเกินร้อยอยู่แล้วในงานแต่ละงานอะ แล้วพอเรามาเจอคำพูดอะไรแบบนี้เรามีความรู้สึกว่า นั้นอย่าเลยดีกว่า
กับ เจนี่ที่เป็นผู้จัดบ้างหรือยัง
ส่งส่งไลน์ไปแล้วค่ะแต่เหมือนเจนน่าจะยุ่งยุ่งก็น่าจะยังไม่ได้อ่านแต่ว่ามีส่งไปหาทีมงานทีมงานก็ยังไม่ได้ตอบ คือมันมีการติดต่อไปมาหลายครั้งอะค่ะคำพูดก็เปลี่ยนไปเรื่อยก็เลย ก็เลยก็เลยน่าจะรู้อยู่แล้วว่า
ชนวนมาจากคนคนเดียวพี่เป้ย
คนคนเดียวค่ะแต่ว่าแต่ว่าจะมีคนกลางสื่อสารนะคะสื่อสารมาอีกทีหนึ่งว่า พี่เขาพูดแบบนี้แบบนี้เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยโอ้ เราทำงานมา ยี่สิบ กว่าปี เราไม่เคยมีปัญหาเลยอะ
มันยังคงเป็นไปได้ที่
จริงๆเราได้คุยกับเราอันนี้คือเจนนี่ไม่ได้พูด
ไม่ใช่เจนนี่ค่ะไม่ใช่เจน
เป็นอีกคนหนึ่งพูด
ไม่ใช่เจนค่ะเป็นอีกคนนึง
จะมีการเจรจากันไหมพี่เป้ยเพราะว่าถ้าเกิดเขาติดไปแล้วหลังจากนี้น่าจะมีการพูดคุยกันไหมหรือว่าเราจะพอ
หรือว่าเราจะอัปเดตลง
ไม่น่าจะพูดคุยแล้วเพราะเขาไปติดต่อดาราคนอื่นแล้วเขาพูดจาถึงเป้ยไม่ดีเลย
คุยกัน
โอ้
หลังจากนี้นะคะถ้าเกิดคุณไปพูดถึงเป้ยไม่ดีนะคะเรื่องมันจะไม่จบแค่นี้เป้ยพูดแล้ว
อันนี้พี่เป้ยรู้ว่าเขาไปติดต่อ
คืออันนี้ของขึ้นแล้วนะ
อันนี้พี่เป้ยรู้ว่าเขาไปติดต่อคนใหม่แล้วด้วย
ก็นักแสดงคือโลกมันแคบมาวงการบันเทิงเขาเขามีการคุยกันอยู่แล้วแล้วนักแสดงส่วนใหญ่อะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราทำงาน
ค่ะ
เราเป็นคนยังไง คนคนนั้นคือก็เขาเขาก็เถียงแทนเราเออแล้วก็มาเล่าให้เราฟัง ก็ขอฝากบอกคำนี้นะคะ
เออ
คือคุณจะติดต่อนักแสดงคนไหนอะไม่ว่าเลยแต่คุณอย่ามาใส่ลายเป้ย
อืม
เป้ยไม่ชอบ
อย่าใส่ร้าย
อย่าใส่ลายเป้ย
เขาใส่ร้ายพี่เป้ยพี่เป้ย
เออสิ่งที่เราได้ยินมาเขา discredit เราอย่าง
เรียกมาได้เลยป่ะ
อุ้ย
เรียกมาได้เลยป่ะ
ไม่ด่า อ๋อ
ไม่ให้พูดใช่ป่ะ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละก็ไปแบบ discredit เป้ย มากๆ แต่โชคดีที่เป้ยแบบ เพื่อนเพื่อนคนนั้นเขาน่ารักมากๆเขาก็มาบอกกับเราว่า เออเขาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะแล้วเขาพูดถึงเป้ยแบบนี้นะเอออะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ในวงการมายี่สิบกว่าปีเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยโอเค ก็ คิดว่าก็ตัดสินใจถูกแล้วที่ที่
เราเราเพิ่งมารู้เรื่องนี้เมื่อไหร่
ที่ไม่ได้ร่วมงาน
ว่าเขามีตัวแทนมาเล่นแทนเรา
เรื่องเรื่องคนเล่นทานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า ว่าว่าคือเขามีคำพูดคำหนึ่งว่า ถ้าเราไม่เล่นฉากเลิฟซีนเขาพูดเลยแล้วกันนะ ถ้าเราไม่เล่นฉากเลิฟซีนอ่ะเขาจะเปลี่ยนตัวเรา ซึ่ง เป้ยอ่ะ การทำงานถ้ามันมีการบอกล่วงหน้า เป้ยไม่ว่าอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วอะไรที่เราเล่นได้อะไรที่เราเล่นไม่ได้ เราจะมีการคุยกันก่อนณตอนที่ติดต่อมาคุณจะได้รู้ว่า เออของเป้ยอ่ะมันได้เท่านี้นะอ่าถ้าถ้าไม่ได้ไม่ลงตัวก็หานักแสดงคนอื่นแต่ไม่ใช่มาบอกกลางคันเราก็ไม่ใช่มาเขียนบทเพิ่ม แล้วก็ไอ้เรื่องที่มา discredit เป้ยเป้ยเพิ่งรู้เมื่อสักครู่นี้
อืมอืม
อันนี้ด้วย
อืมแสดงว่าเรื่องตัวเงินไม่ได้มี
มัน
ส่วนในการตัดสินใจในครั้งนี้
ความแย่คือเป้ยไม่ได้เรียกค่าตัวเลย
อืมเพราะว่า
ค่ะ
เจนติดต่อมาปุ๊บเป้ยเล่นเลย
อืม
ไม่มีการเรียกค่าตัวเลย ใจเป้ยอะเป้ยให้เจนเป้ยอยากช่วยเจนเพราะเป้ยถือว่า ถือว่าเราช่วย
อืม
มันเจ็บใจไหมแม่
เสียความรู้สึก สั่นเลย
จริงๆเราจะรอคุยกับเจนก่อนหรือว่าเราได้
ผ่านไปแล้ว
เป้ยว่า
มีคำตอบของเราแล้ว
คือเป้ยว่า ด้วยด้วยเจนอะเจนต้องเข้าใจเป้ยอยู่แล้ว แล้วเราอะ ทำมาทำงานมาขนาดนี้เราไม่เคยมีเรื่องที่แบบ เรื่องแบบนี้ อืมซึ่งไม่โอเค แล้วก็กรุณาอย่าไปพูดถึงเป้ยเสียเสียหายหายอีกนะคะ ถ้าได้ยินแล้วอะ ช่วยหุบปากด้วย ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ่ะลงก่อนแม่ลงก่อนแม่ลงก่อน โอ้ใจเต้นกูใจเต้นแรงมาก
ไม่ไม่โอเค